มื้อที่ต้องเจอ ลากมาเต๊อะ หญ้าอันนี้กูถามมึงดู ฮะ พุ้น เอาลากไป เอา มันงามบ่จั่งลากมา คือจะเหรอ สวยบ่ ฮะ หนูกันหีนบ่ลูก หีนสิกินตาบ่ ว้า มึงดู มึงดู แต่ละมื้อนี่ บ่เคยปกติจักมื้อ เอา ลากไป พุ้นน่ะ ลากไป เอาไป อันนั้นก็ดม ดมแต่หีเขาอยู่หั่นแหละ อย่าสู่กินหญ้า ดมหีอยู่หั่น อย่าสู่กิน เออ ดมเอา โพดแล้ว พุ้น ไปแล้ว พุ้น ซุมนั้นก็ได้ มาแม่น้อย มาแม่ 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 แม่นว่าย้อนเวลาใด ข้าวต้มจ๋า คืนมาแม่ คืนมา มึงสิไปไส ฮะ คือพาลูกมึนแต่เดี๋ยวนี้ ฮะ คืนมาแม่น้อย เบิ่ง มึงให้กูย่างฮอดเด้อมื้อนี้ หึ ถ้ากูย่างฮอดนี่มึงถือไม้แส้ หนึ่ง สอง หึ หึ สองแล้ว สองแล้ว หึ มึง กูบอกแล้วอย่าให้กูย่างฮอด ถ้ากูย่างฮอดถือไม้แส้ ถือไม้แส้ ถือไม้แส้ ไปเลย มึงสิมากินหยังอยู่นี่ หือ เดี๋ยวก็ท้องอืดท้องพอง เฮ้ย ไปเลย พาไปกินหญ้าหม่องมันบ่มี มันมีหยังคือบ่มัก มักแท้คือมันนี่ ฮะ อีห่ากะนี่ก็เอาะเคาะ เอาะเคาะกลางคืน สแต็กจนว่าอิ่ม หญ้ามุ่นหมด ไปเลย ย่างไปลงน้ำพุ้น ข้ามไปกินฝั่งพุ้น ไป ห่วย อย่านะ อย่าให้กูได้ใช้เสียงสยองนะ ย่างเลย ห่วย มาต้มมา ไปเลย มึงฮู้จักอยู่บ่เสียงสยองกูนั่น มึงอย่านะ โอ้ย เดินค่ะต้ม เดิน เดิน เดิน